เอางี้ผมขอดูศึกใหญ่หน่อยได้ไหม
เอาอยู่ฝั่งนู้นเลยไปอยู่ฝั่งนู้นเลยเอาอยู่ฝั่งนู้นเลย
อ่ะ
เอาอยู่ฝั่งนู้นเลยอ่าอ่า
ไหวไหวไหวพี่ตีไหวไหวไหว
เอางี้การตาตาที่จะมีการเดิมพันอะไรเกิดขึ้นครับ คุณเอสรีเบิร์ครับ
ก็ร้อยหนึ่งอ่ะอ่ะร้อยหนึ่งกับแสนหนึ่งอ่ะโอนเลย
ร้อย อันนี้ของอันนี้ของจริงนะ
เออ
ของจริงนะอ่าโอเคครับ
หวานเจี๊ยบโมเยล
เดี๋ยวผมเป็นผู้บรรยายแบบเดือด
กูอยากเห็นแบบ
นี่ให้เอง
พวกคนเก่งอ่ะพวกคนเก่งอ่ะ
ไหวไหวไหว
หวานเจี๊ยบโมเยลหวานเจี๊ยบโมเยล
บอลหน่อยโชว์เท
ไอ้จุกไอ้เวท ถ้ากูได้
ผมขอหมื่นนึงได้ไหม
ฮะ
แอตแอตเลติโกมาดริดเจอกับ
เอาไปพันหนึ่งน้อง
ปารีสเซนต์แชร์แมงครับ จังหวะนี้เขี่ยมาที่จอร์จเวนาดุม และจอร์จเวนาดุมยังเลี้ยงอยู่ตรงกลางอ้าวแต่โดนแบ็คแฮมแย่งไปได้ และส่งมาให้โรเบโตคาร์ลอสครับ คุณเอสรีเบิร์ตบุกอย่างต่อเนื่องครับ
พี่ตีวิชาของผม
รอช่องอยู่ รอช่องอยู่แล้วยังไงครับ โทนี่โค้ดและไปให้ไมเคิลโอเว่นแล้วไมเคิลโอเว่นยังไงยังไม่ยิงครับ ยังลีลาอยู่ยังรออยู่อ้าวแต่พลังของปารีสเอาแต่ไม่ได้ครับไมเคิลโอเว่นและเป็นโรนลโดอาร์ไนและโดอาร์ไนยิงไม่เข้าครับ อาเรโอล่ารับไว้ได้ครับผมนะโอ้โหและมาที่กาก้าโรนลโดอาร์ไนและไมเคิลโอเว่นยังคึงบอลอยู่แล้วส่งมาให้โอโรเบโตคาร์ลอสไม่ได้ครับผม นะเหมือนจะยังรีบบุกอยู่นะครับ แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ อาติอับดุลเชียโบครับ บุกมาแล้วเปิดมาให้ทางด้านของปีกซ้ายเป็นเนมาร์เนมาร์โดนโทนี่โคสตัดบอลไม่ได้ครับ แต่ไมเคิลโอเว่นขึงอยู่และโอเว่นเห็นช่องแล้วแต่ส่งไม่ได้ครับ นิดเดียวครับ และปารีสครับสวนกลับมาอย่างรวดเร็วครับ โอ้ไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับเสียบอลอีกแล้วครับแต่ดักบอลไม่ได้โอ้แล้วโรเบโตคาร์ลอสส่งมาให้คาก้าคาก้ายังไงคาก้าเอายังไม่ได้ครับโอ้โดน มาชินยอสนะผมนะเตะออกข้างสนามไปครับ แม่ แต่ลุงยังไม่ได้ยิงเลยนะครับ เนี่ยนี้ ยังไม่มีใครได้ยิงใครครับ เกมยังสูสีอยู่ แต่เป็นทางด้านของบาเลเซียดอร์ทมุนด์ที่บุกดีกว่าครับ แล้วยังไงแบ็คแฮมโมยิงแบบนี้ แฟนบอลเริ่มปาขวดแล้วครับ ตอนนี้
ใส่นกก็เปล่าใส่นก
เป็นขวดครับอยู่ตรงข้างตรงนั้นนะฮะปาลงมาใส่หัวแบ็คแฮมนะฮะและเป็นเซโครามอสและส่งมาให้กับไอตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย นูโมเชี่ยอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะโอ้ส่งไปให้กับเนย์มาร์ครับเนย์มาร์เนย์มาร์เนย์มาร์ยังไม่ไปเนย์มาร์ยังเลี้ยงอยู่และส่งเข้ากลางมาให้กับตัวเชี่ยอะไรไม่รู้ครับไม่รู้จะเอารู้เลยยิงครับ นิดเดียวนะ โอ้นิดเดียวครับ เราได้โอกาสยิงมาคนละหนึ่งครั้งครับเมสซี่สกัดไว้ได้แล้วเมสซี่เมสซี่เมสซี่ยังไงเมสซี่ยังไงครับเมสซี่ส่งมาให้ใครไม่รู้ผมไม่รู้จักครับนำหน้าไปครับ นำหน้าไปครับ นี่หนึ่งร้อยกับหนึ่งแสน
เมื่อหวั่นปะหวั่นปะ
เฉยๆอ่ะเฉยๆเล่นกับพวกกากอ่ะเล่นกับพวกกากอ่ะเฉยๆอ่ะ
ผมได้ยินเสียง
ไม่มีอะไรน่ากลัว
ไมค์เบิร์ดหยิบหยิบทิชชู่ขึ้นมาซับเหงื่อนะ เหมือนจะมีคนซับเหงื่อนะครับและกาก้ากาก้าคืนอยู่ส่งมาให้โรเบโตคาร์ลอสแล้วยังไงโรเบโตคาร์ลอสจะยิงเองเลยหรือเปล่า ยังไม่ยิงครับและส่งมาให้โทนี่โค้ดและโทนี่โค้ดส่งมาให้โรนโดอาร์ไนโรนโดอาร์ไนและมีช่องอย่างนี้โอ้โหแล้วยังไม่ยิงครับ และส่งขึ้นมากลางอีกทีนะสำหรับทางด้านของฝั่งปารีสและเป็นเนย์มาร์เหมือนจะออกปีแต่ฟิลิปลามบีบเอาไว้ได้ครับ ส่งเข้ากลางมาเหมือนเดิมครับเซร์คิโอรามอสยังเล่นอยู่ตรงนี้และส่งออกไปให้กับใครไม่รู้ไอ้น้ำโมตสะเนี่ยและส่งมาโอ้ตัวอะไรไม่รู้ครับตัวเหมือนรวมพรสวรรค์นะทีมนี้แล้วยังไงโอ้เหมือนจะยิงฮะแต่ยิงไม่ได้ครับผมนะตัวเป็นตัวที่แปลกนะเขาไม่เล่นกันนะตัวพวกเนี้ย แม่แต่เป็นแต่เก่งเอาเรื่องเลยนะเนี่ยมาคินยอสครับ ส่งขึ้นมาอะไรโดนกาก้าตัดไปได้โรนโดอาร์ไน โรนโดอาร์ไนครับโรเบโตคาร์ลอสมาแล้วจังหวะนี้ลากบอลขึ้นมาครับไม่มีใครวิ่งทันไม่มีใครหยุดเขาอยู่นอกจากตัวเขาเองครับและลากขึ้นมาและส่งและโอ้โหไม่ได้ครับ เดคิโรรามอสตัดไว้ได้นะ จอร์จเบนาดุมยังไงส่งตรงกลางอยู่จอร์จเบนาดุมตรงกลางแล้วยังไงจอร์จเบนาดุมแทงไปให้กับใครไม่รู้ครับตัวเขาไม่เล่นการแต่เหมือนจะเป็นหมามืดโอ้โห ไปทำอะไรอย่างนั้นเนี่ยครับสลัน สลันเล่นอะไรอย่างนั้นน่ะ โอ้โหครับไปขายขำอยู่แดนศัตรูครับ แม่อย่างนี้ไม่ได้นะโค้ชเปลี่ยนออกเลยนะแบบเนี้ยแล้วไมเคิลโอเว่นลากบอลขึ้นมาลากบอลขึ้นมาแต่โอ้โห เหมือนจะมาส่งยิงครับแต่ก็ไม่ได้ครับผมนะ แต่ก็ไม่ได้ครับแล้วเปิดขึ้นมาแล้วโทนี่โค้ชได้บอลแล้วจะยิงอย่างนี้อีกแล้วครับ
อาถั่วไอ้เหี้ยแต่บ้านกูเล่นตาถั่ว
แม่
ไอ้เหี้ย
มันไม่ได้นะครับแบบนี้ยิงแบบนี้มันไม่ได้นะมันไม่เข้านะ และเป็นมาชินยอสครับ พาบอลขึ้นมา ตรงกลางแล้วส่งมาให้กับใครไม่รู้ผมไม่รู้จักนะอันนี้แต่ว่าจ่ายบอลชิงกันจัดติกิตาก้าเฮ้ยบาร์เซโลนาโอ้โหและเวนาดุมครับผมบอกแล้วตัวนี้มันโง่ โอ้โห
กูไม่ให้บอลแล้วนะกูได้ตังค์อ่ะ
เป็นปารีสเป็นปารีสที่มีไม่มีเอ็มบัปเป้นะ โอ้แต่ยังไม่โดนครับ แต่เหมือนคุณเอลีเบิร์ดเล่นกับคุณตีนี่น่าจะซับเหงื่ออยู่หรือเปล่าตอนนี้
รออะไร
เฉย
รออะไรอ่ะ
ผมได้ยินเขาซับเหงื่อนะเหมือนเขาเอาทิชชู่มาซับเหงื่อ
สูตรอีลุงตุงนังไม่หมดอะใช้สูตรมั่วไปหมดอะพี่ตามโกลัสอ่ะ สูตรตีโกนพิตีอ่ะไอ้เหี้ย เว้ย
ไอจุกมึงอยู่ข้างใครเพื่อน
เดี๋ยวอยู่ครับเอาแล้วเป็นเนย์มาร์และผ่านผ่านฟิลิปลาม
จุกพูดดิ มึงอยู่ข้างใครเพื่อน
จบครึ่งแรกที่สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ครับ เกมรับของทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนี่ผมไม่ธรรมดานะ เกมรับเขาเหนียวแน่นนะ แต่ว่าทางด้านของอาเอสรีเบิร์ดนี่เขาได้ยิงหลายรอบแต่เขายิงไปข้างสนามคือแฟนบอลนี่ตาปูดตาบวมไปหมดแล้วโดนลูกบอลอัดครับ ไม่เข้ากรอบไม่เข้าตะข่ายอะไรทั้งนั้นน่ะ และทางด้านของเอสรีเบิร์ดเหมือนจะบุกมาจังหวะนี้ยังไงเอายังไม่ได้ครับ อาลีขึ้นไปแล้วเป็นแมสซี่แมสซี่จะเลี้ยงหรือเปล่าแมสซี่จะไปหรือเปล่าเอาแมสซี่เอาไปแบบง่ายๆและปาซี่โอแมสซี่โดนมาเซโลครับตัดไม่ได้แต่
รออะไรอ่ะ
ครับผม
ไอ้พวกคนเถื่อนอ่ะไอ้เหี้ย
เป็นฟาวครับ
แต่เดินชนธรรมดาเองไอ้เหี้ย
พวกพวกคนเถื่อนป่าเถื่อนอะเนี่ยเล่นบอลแบบ
และส่งมาคืนหลังมาส่งไปต่อครับผมทางด้านของมิลเนอร์ครับใครวะเนี่ยมันชื่อเฮียอะไรเนี่ย จอร์จเวนาดุม
มึงก็ไม่ต้องหาอยากรู้ได้ป่ะไอสัตว์
แล้วจอร์จจอร์จเวก็นักเตะพวกบอลสวรรค์น่ะอ้าวผมผมย้ายฝั่งแล้วทั้งนั้นน่ะ
ก็แล้วแต่มึงดิ
กูตาเชียร์แฟนบอลหมดศรัทธาครับ อย่างเงี้ยโดนกูว่าอย่างเงี้ยโดน จอร์จเวนาดุมโง่ส่งมาอย่างเงี้ยคือโง่แล้วยิงไม่ได้หรอกนั่นโรเบโตคาร์ลอสไปได้ แล้วยังไงโอเว่นและโดอานายโดอะไรเหมือนคุณตีจะเริ่มเครียดนะ
ไม่มีอะ
เริ่มเริ่มไมเกรนเริ่มมีแล้วนะตอนเนี้ย
ไม่มีเลยไม่มีเลย
เนื่องจากนักเตะที่เอามาเนี่ยโง่จัด
ไม่มีรู้จักไม่มีรู้สึกเครียดสักนิดเลย
ไม่ได้ครับคุณตีเริ่มเครียดตอนนี้ผมเห็นเลือดเริ่มขึ้นหน้าครับโดนโรเบโตคาร์ลอสตัดมาได้และส่งมาให้โทนี่โค้ดโทนี่โค้ดผ่านบอลแตะมายาวๆจังหวะนี้โอกาสเปิดมาแล้วแต่ไม่เปิดครับเลือกที่จะมาส่งใกล้ๆและอย่างนี้เหลืออะไรอะครับ เอาไปหนึ่งศูนย์ครับ
โอ้โห
ไมเคิลโอเว่น เฮ้ยเป็นไงครับโอ้โหคุณตีโดนไปแล้วครับ
เสียบสามเหลี่ยมสวยๆไปเลย
ผมบอกแล้วคุณตีคุณลบหลู่กรรมการแบบผมคุณต้องโดนแบบนี้แหละ
เฉย
คุณลบหลู่เทพเจ้าแบบผมคุณก็เนี่ยเวรกรรมไงมันติดจรวดไง ตอนนี้ scoreboard ที่เว็บแปดแปดแปดขึ้นมาเป็นสองศูนย์นะสกอร์เว็บขึ้นสองศูนย์นะครับ เหมือนลูกกำลังจะตามมาอันนี้ยังยิงไม่เข้าครับได้ยิงไม่เข้าส่งให้เขาอีกสวยสุดยอดมากครับ
เล่นอย่างควายอ่ะดูดิส่งอย่างโง่อ่ะไอ้เหี้ย
แฟนบอลครับเล่นเล่น เล่นเหมือนแมนยูในชีวิตจริงในใส่เสื้อแมนยูด้วย เมื่อกี้ใช่แม็กไกวป่ะครับใช่แม็กไกวป่ะโอ้โห
ผมบอยพี่ผมบอยพี่อะไร
แม่ใส่เสื้อแมนยูไม่พอเล่นเหมือนแมนยูในชีวิตจริงเลยฮะ
ผมบอยพี่จิโอเทคบอลไงพี่ตี
แต่ยังไงครับทางด้านของคุณตีเหมือนจะบุกแต่บุกไม่ได้ครับ บุกไม่ได้เหมือนเดิมส่งเล่นอยู่ตรงกลางแต่เหมือนจะมีการเหงื่อเหงื่อเหงื่อตกตอนนี้ เหงื่อตกอยู่นิดๆครับตกไม่ผ่านแล้วไปส่งใส่ตีนเขาครับ ผมไม่เคยเห็นฟุตบอลแบบไหนเล่นแบบนี้มาก่อนเลยนะครับผมน่าจะเป็นบอลอบตไม่ก็พวกบอลแบบบอลโรงเรียนนะครับพวกบอลโรงเรียนบอลเด็กอนุบาลอ่ะเล่นกันอย่างนี้นะครับผมนะเตะแบบเตะได้เตะอัดได้อัดเลยนะครับผมนะ แม่ แล้วเนมาเปิดเข้ามาครับเหมือนไม่ได้โมงครับจังหวะนี้แล้วเนมายังไงเนมาเนมาส่งขึ้นมาส่งขึ้นมาแล้วยังไงต่อยังไงคุณตีส่งอย่างต่อเนื่องแล้วเป็นลามอสเอาลามอสจริงนี่ลามอสโหดนะ อ่า <laughs> ยังไม่ยิงนะแล้วส่งอยู่แล้วเป็นเวดาดุมและโอ้เหมือนจะต่อส้นจะโชว์ครับ แต่เหมือนจะโชว์แต่ได้แค่โชว์ครับผมนะแล้วเป็นโดอานายโรนโดอานายโรนโดอานายไปเรื่อยๆไปไม่หยุดแล้วไปไม่หยุดแล้ววิ่งไม่ทันครับยังไงจะยิงเลยหรือเปล่าอูหลอกมาอูแต่หลอกตัวเองครับ เวลาดุมแมสซี่ เวลาก็ใกล้หมดขึ้นไปทุกทีครับเหลือเพียงแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นครับ เอาแต่โอ้โหโยนบอลมาจังหวะนี้โอ้ แล้วไปล้มอะไรตรงนั้นแล้วยิงฟรีคิกครับจังหวะนี้เป็นฟรีคิกของด้านของอาตี๋ฮะ อับดุลเชโบ แต่ผมว่าน่าจะยิงไม่เป็นว่ะเอาเมสซี่มายิงฟรีคิกอะ stat ยิงฟรีคิกมันกากมากนะครับและยิงแค่สองหลอดเท่านั้นเองครับ แม่ ไม่ได้เลยครับผมนะไม่ได้เลยฮะ แบบนี้เซร์คิโอรามอสมาเซโลส่งขึ้นมาเหมือนเดิมครับ ทางด้านของวูดเอสรีเบิร์ตบุกอย่างต่อเนื่องและสกอร์นำอยู่หนึ่งศูนย์นะเหลือไม่ถึงสิบนาทีแล้วนะฮะคุณอาติ แบบนี้แฟนบอลเผาเสื้อกันหมดนะแบบเนี้ย และกาก้าเอาอีกเม็ดแน่นอนครับวันนี้การันตีเลยฮะ โอ้โห ดูจ้องมาอย่างนี้จะไปเหลืออะไรอ่ะ โดนไปสองศูนย์นะครับ คุณตีครับพูดหน่อยจะเงียบไหมครับเงียบไหมหรอ เงียบไหมอ่ะนายโอ้โห เหมือนจะโดนจนหลอดนะครับตอนนี้น้ำตาไหลผมเห็นน้ำตาไหลออกจากตาตาข้างซ้ายครับตาข้างซ้ายมีน้ำตาไหลออกมาครับ น้ำตาไหลออกมาครับเหมือนจะมายิงครับแต่ไม่ได้ยิงนะอย่างนี้โอ้ไม่ได้ครับเวลาดุ้มมันโง่ครับผมบอกแล้ว ซื้อแต่ตัวโง่อย่างนี้มาก็ไม่เหลืออะไรหรอกครับเล่นอย่างเงี้ยโดอานายอุ้ยโดอานายอุ้ยแต่เป็นรามอสว่ะเกือบแล้วไงเกือบสวยแล้วเมื่อกี้ เกือบสวยแล้วฮะ แต่ยังไงต่อครับเหมือนแมนยูจะส่งขึ้นมาครับก็เหมือนแมนยูในชีวิตจริงเลยฮะอันนี้ ยังไงโทนี่โค้ช มาแล้วครับคุณเอลิเบิร์ตเขาจะบุกครั้งสุดท้ายหรือเปล่าได้หาช่องแล้วโรนลโดอานายแล้วและหาช่องอีกแล้วฮะและเป็นกาก้า กาก้ายังไงเอาจุดโทษครับ โอ้สไลด์อะไรมั่วไปหมดเลยอะ ทำอะไรแบบมั่วไปหมดเลย หมดบอลอบต
พี่ตีน้องไม่เอาพันหนึ่งแล้วพี่น้องขอสิบบาทได้ไหมพี่
อุ้ยแต่เขารับได้นะ
ยิงอย่างโง่อ่ะ
แต่เขารับได้นะผม
สองศูนย์อ่ะสองศูนย์นะยิงอย่างโง่
อ๋อ
สองศูนย์อ่ะไอ้เหี้ย
รู้จักเด็กรังสิตปะล่ะ
ไอ้เหี้ย
Xbox Xbox โอ้ร้อยหนึ่งยังบิดครับโอ้โห
ไปแล้ว
เด็ก เด็กรังสิตร้อยหนึ่งยังบิดเลยครับผมแม่ เสียเลยอย่างนี้เสียเลยฮะ ร้อยหนึ่งยังบิดครับผมท่านผู้ชมครับโอ้ เสียงจริงครับอย่างนี้เสียงจริง ใช้ Xbox อะ ชิวบ้านลุงชิวไหมชิวเลยไหมเนี่ย
อะไรสิวะ
พี่ตีไง
เดี๋ยวให้เล่นได้มันเล่นได้อยู่แต่ว่ามันส่งไม่ค่อยดีมันส่ง
แต่ตัวเขาโง่เปล่าตัวโง่ด้วยเปล่า
ตัวก็เล่นได้อยู่แต่มันส่งโดนกองกลางกูบีบไง
ว่าอาจจะเป็นเพราะตัวเขาอาจจะโง่ด้วยนะพี่
ได้อยู่ไม่ได้เก่งอยู่ ลุงผมใช้จอย พี เอส สี่ ครับ จอย พี เอส สี่ เสียบติดมันมันติดเลยครับใช้จอย พี เอส สี่ อ่ะมันไม่ต้องไปไอ้นี่เลยจอย พี เอส สี่ ดีสุด
Xbox Xbox ดีสุด Xbox ดีสุด
เออ เว้ยคน
Xbox มันเป็นมันเป็นของเกมมันเลย Xbox อ่ะ
ไม่แต่ พี เอส สี่ มันเล่นได้หมดไงบอลพี่มีจอย พี เอส สี่ ประมาณ หกเจ็ด อันอะ Xbox ไม่มีเลย
แล้วพี่เอามาทำไมวะพี่หกเจ็ดอันอ่ะ
ไม่พี่มี พี เอส ห้า พี เอส สี่ หลายเครื่องไง
แล้วโอ้โหแล้วพี่เอามาทำไมหลายเครื่องอะพี่
ไม่ซื้อมาไปไว้ห้องนอนห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องคอมไง
โอ้โห คือทุกห้องมันต้องมี พี เอส ห้า พี เอส สี่ ถูกป่ะพี่
ใช่ใช่
โอเคแล้วพี่เล่นไหมไม่เล่น
ไม่มึงอะสี่สี่พันอะมึงอะ จะไงจะแก้กับกูเปล่า
เออ เออ โอเคได้พี่รู้จักเด็กรังสิตไหมล่ะ
User disconnected from your channel.
พี่เอส แต่ละคนพี่ ตั้งแต่ร้อยหนึ่งยันสี่พัน ไม่ย้ายไปอยู่รังสิตกันหมดเลย ไม่มีใครอยู่บ้าน
เหี้ยเลยสัตว์